สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาทำผัดกบ ผัดเผ็ดกบ ซื้อมาจากตลาดบ้านแคนครับ สามตัวสามตัวร้อย สามตัวร้อยกิโล เครื่องพริกแกงก็มีตะไคร้ และก็พริก กระเทียม กระชาย
เอาลงไปมันเบิดหัวทางมันก็บอลนั่น
กระชาย ผัดพริกก่อนแล้วก็ใส่กบ สามตัวโล เติมน้ำสักหน่อย ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยกระเพรา
เต่าบ่มีเด็กน้อยเขาเจ้าบ่ขนมสิยัง
บอบ่มี ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ผัดกบ มากินนำกันเด้อครับ กบตัวใหญ่ครับ พอเห็นแม่ค้าบอกแม่ค้าว่าอันแม่ค้าคั่วให้นำเด้อ นึกว่าแม่ค้าสิทุบหัว ปรากฏว่าแม่ค้าฉีกหนังเป็นๆเลย เห็นแล้วแบบ ว่าสิบ่กินแล้วนะครับ แต่ที่นี่สั่งไปแล้วก็เลย <coughs> ต่อมาเฮ็ดกินกบมันตัวใหญ่แฮง คิดว่าอันคันแม่นเฮาคั่วกบทั่วไปนี่เฮาก็สิทุบหัวเนาะ แต่นี่แม่ค้าบ่ทุบหัวเลย แม่ค้าสีกลอกหนังออกแบบ <coughs> สีกลอกหนังออกแบบเป็นๆสดๆเลยนะ เห็นแล้วแบบลิตน <laughs> ว่ามันว่าสิบ่กินแล้ว ทีนี้เห็นกบมันตัวใหญ่ เพราะว่ากบช่วงนี้มันกบเข้าง่าย สามตัวกิโลนะ เกือบว่ามันตัวละครึ่งโล ตัวใหญ่คัก กบนาเกี่ยวข้าวได้แล้วนี่มันสิมันสิบ่คาวนะ มันสิเป็นกบมัน กบมันกบใหญ่กบกบเฒ่าแล้ว แซ่บอยู่ครับแซ่บแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ